สวัสดีครับผม วันนี้ จะมี ของมา เรียกว่ารีวิวสั้นๆ เขาเรียกว่าของดีในราคาที่ ประหยัดนะ นะครับ แล้ว ผมว่ารุ่นกล้องรุ่นนี้นะครับ เป็นของ จากที่เคยใช้มาเนี่ย นะครับ ลองใช้มาเนี่ยได้เพิ่งได้มาแล้วลองใช้เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากเลยนะ นะครับ เป็นแบรนด์กล้องของ Kodak เนี่ยครับ กล้อง Kodak นะครับ แบรนด์ Kodak ตัวนี้จะเป็นซีรีส์รุ่น Z ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับผมนะครับ Z ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เดี๋ยว คือ body ตัวนี้ที่ได้มาเนี่ย ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ สวย สวยเลยนะครับ แทบไม่มีตำหนิอะไรเลย นะครับ ก็มีตำหนิแค่ตรงนี้หน่อยหนึ่งก็คือตัวที่ แป้นไอตัว ที่บอกสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ย มัน หลุดหายไปคือไม่ใช่สวมเอาอะแล้วหลุด อันนี้ไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาเราหมุนหน้าจอหมุนตรงเนี้ย มันก็จะโชว์หน้าจออยู่แล้วนะครับ โชว์รูปให้เราอยู่แล้วก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ตัวนี้นะครับ ขนาดหน้าจอใหญ่นะสามนิ้วเลยเหมือนกัน เป็นกล้องรุ่น เก่าแต่ว่า บอกเลยว่าคุณภาพดีมากตัวนี้นะครับ อาตอนนี้ตัวนี้นะฮะผมจะอ่านสเปค ให้ฟังสำหรับมือใหม่ผมว่า น่ามีใช้เลยแหละ สำหรับคนที่ชอบแบบโอ้โหพกตัวเดียวเที่ยวทั่วไทยตัวนี้ work ที่สุดเลย นะครับ เดี๋ยวจะบอกสเปคว่ามัน work ยังไง ตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องความละเอียดเซ็นเซอร์จะอยู่ที่ สิบสี่ ล้านพิกเซล โอ้เพียงพอครับ นะครับ อย่าง ตัว Sony ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เอ เจ็ด Mark ทู ความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล แต่ว่าพอเราไปถ่ายไฟล์จะเอาไปลงตาม พวก Facebook หรือจะเป็นขายของต่างๆ กลายเป็นว่าเสียเวลาต้องไปย่อไฟล์ย่ออะไรวุ่นวายครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการไฟล์ละเอียดหรือใหญ่ขนาดนั้นนะ ดังนั้นตัวนี้ สิบสี่ ล้านพิกเซลนี้เหมาะกับมือใหม่สายท่องเที่ยวแน่นอน เพราะว่าเราไม่ต้องการไฟล์ที่จะไปทำอะไรมาก ไป ไปลงโซเชียลอ่ะ ผมว่า work ละ สิบสี่ ล้านนี่พอแล้วเหลือเหลือเลย นะครับ แล้วตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ซูมด้วย โอ้โห นี่เจ๋งตรงนี้ครับ นะครับ สาเหตุ ที่ผมว่าตัวนี้เหมาะนะ เพราะว่าถ้า ผมเคยติดตามพวกมืออาชีพหลายๆท่านแล้วนะ เขาเล่นกล้องมาเยอะมากแต่ละคนเนี่ยผมแล้วเขาเนี่ยเบื่อเบื่อกับการที่จะต้องไปลาไปไหนต้องใช้กล้องตัวใหญ่ๆ ใหญ่ไม่ว่านะ แต่ว่าต้องพกเลนส์หลายตัวหลายระยะ ใช่ไหมครับ มันมันเหนื่อยครับ อย่างผมนี่ทุกวันนี้ผมไม่พกอะไรไปเลยแหละ นะครับ เหนื่อย นะครับ ดังนั้นเลนส์ตัวเดียวไม่ต้องเปลี่ยนน่ะ แล้วถ่ายได้ครอบคลุมผมว่าอย่างเงี้ย work สุด เพราะว่ามืออาชีพหลายท่านน่ะก็จะหันไปเล่นกล้องลักษณะเหมือน compact อย่างเงี้ย นะครับ เหมือนกล้อง compact ลักษณะอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นอาจจะเป็นรุ่นใหม่หน่อย เป็นเลนส์ที่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์อ่ะใช่ไหมฮะ อย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่ๆก็ได้แต่อันนี้อาจจะเหมาะกับกับคนที่ชอบอ่าวินเทจ แต่ถ้าผมเห็นมืออาชีพหลายๆท่านนะพกกล้องลักษณะ compact เล็กๆเงี้ยตัวเดียวจบนะครับ เพราะว่าเวลาไปเที่ยวไม่เหนื่อยแล้ว ไม่ต้องไปหาหลายระยะเนาะอ่ะทีนี้มาดูตัวนี้นะครับ อันนี้ที่ว่ามันเจ๋งก็เพราะว่ามันเหมาะกับมือใหม่หรือมือเก่าอย่างผมนี่ผมติดใจเลยอะ่ะ ก็คือระยะซูมมันได้ถึง อ่าซูม optical นะ อ่าไม่ใช่ดิจิตอลด้วยนะซูม optical เนี่ย นะครับ ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ นี่ฮะ ซูมได้ถึง ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ เลย นะครับ แล้วก็ช่วงทางยาวโฟกัสของเลนส์เนี่ยเทียบเท่ากับ full frame เลยนะ ยี่สิบห้า มิลจนถึง ห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบห้า มิลอ่ะ โอ้โห ก็คือถ่ายตั้งแต่ วายจนถึงแบบซูมไป ห้าร้อย มิลอ่ะ ห้าร้อยกว่ามิลอ่ะ คิดดูแล้วกัน อ่ะ ทีนี้ถ้าท่านไหนนึกภาพไม่ออกว่าระยะ ถ้าเราจะใช้แบบขนาดเปลี่ยนเลนส์เนี่ย ห้าร้อย มิลเนี่ย ขนาดไหน ผมจะให้ดู ผมเคยทำคลิปไปแล้วด้วย นี่ครับ <laughs> โอ้โห คิดดู เนี่ย ระยะ ห้าร้อย มิล นี่ครับ สองร้อย ห้าร้อย มันเริ่มจาก สองร้อย มิล จนถึง ห้าร้อย มิล นี่แหละครับ ระยะ ห้าร้อย มิล สูงสุดตัวนี้เลย คิดดูแล้วกันว่าใหญ่ขนาดเนี้ย แต่อันนี้มันไม่ใช่เป็นเลนส์ที่ อ่า ซูม optical ใช่ไหม เป็นเลนส์แบบเลนส์ซูมด้วยตัว ตัว อ่า เขาเรียกว่าตัวเลนส์เองใช่ไหมฮะ แต่มันก็จะมีความใหญ่ขนาดนี้และหนัก สามโลกว่า พกไปเที่ยว ถ่ายวิวถ่าย อะไรไหวไหมครับอย่างเงี้ย ต้องใช้ขาตั้งด้วยนะ ไม่ไหวนะครับ นะครับ ดังนั้นอาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่นะ สายท่องเที่ยวแบบสบายๆ ตัวนี้ครับ เลนส์ตัวนี้สามารถที่จะ ซูมเทียบเท่า ห้าร้อยยี่สิบห้า มิลเลย ก็คือจาก ยี่สิบห้า มิลนะครับ ระยะ ยี่สิบห้า มิลเป็นเลนส์วายนะ เป็นวายเลยครับ เป็นเลนส์ถ่ายมุมกว้างเลย แล้วก็สามารถซูมไปถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า มิล คิดดูแล้วกันว่า โห มันเจ๋งแค่ไหนนะครับผม อ่า แล้วก็ตัวนี้จะมีค่ารูรับแสงนะครับ อยู่ที่ สามสิบ เอ้ย โทษที เอฟ สามจุดหนึ่ง จนถึง เอฟ ห้าจุดแปด นะครับ แล้วก็ มีความเจ๋งของมันตัวนี้อีกนะ คือมันมีระบบภาพป้องกันภาพสั่นไหวในตัวด้วยนะ โอ้โห ในตัวเลนส์น่ะ นะครับ ในตัวกล้องเลยอ่ะนะครับ ก็ Optical Image Stabilization นะฮะ Stabilization นะก็อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยก็อ่านตาม สเปคของตัวนี้นะครับ ไอ เอส โอ ตัวนี้จะได้ต่ำสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ สูงสุดอยู่ที่ หก หก หกพันสี่ร้อย นะครับ จอตัวนี้สามนิ้วนะครับ ความละเอียด จอขนาดกว้าง สาม นิ้ว ความละเอียด สองแสนสามหมื่น นะครับผม จุดนะครับผม คือคือภาพสวยมากอ่ะ เดี๋ยวก็เปิดให้ดู ตัวนี้สามารถบันทึกวิดีโอได้ด้วยนะ อ้าว นะครับ ทั้งภาพและเสียงด้วยนะ มีไมค์ในตัวด้วยนะครับ ตัวนี้ บันทึกวิดีโอได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เอช ดี นี่ฮะ มี เอช ดี ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ได้ สามสิบ frame rate ได้ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม ระบบโฟกัส Contrast Detect เอ เอฟ นะครับ มีระบบโฟกัส อ่า และที่สำคัญคือความง่ายของมันคือตัวนี้ใช้ถ่าน เอ เอ นะครับผม สี่ ก้อนนะอย่างนี้ฮะ นี่นะครับ ใช้ถ่าน เอ เอ แล้วก็ใส่ Memory Card เอส ดี Card ทั่วไปอย่างนี้ได้เลย ง่ายเลยครับนี่ เอส ดี Card นะครับ สบายเลยครับ นี่ หาง่าย แบตก็พวกถ่านชาร์จอย่างนี้ได้เลยนี่นะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ ข้อดีของมัน ก็ น้ำหนักตัวนี้เบามากด้วยนะครับผมก็คือถ้าใส่แบตเข้าไปแล้วนะ ก็จะได้ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัมเองเบาครับ เบาพกพาง่าย มันข้อดีของการที่ทำให้เบาคืออะไรนะครับ การซูม พอเราซูม พอเราอะไรเงี้ย มือเราต้องนิ่งพอนะครับ แล้วมันก็จะทำให้เรา โอ้โห ถ่ายภาพได้สวย อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดเครื่องให้ดูแล้วกัน อันนี้ถ่านผมไม่ได้ชาร์จนะ ถ่านอาจจะไม่ค่อยมี เปิดนานไม่ได้ อาจจะหมดก่อนนะครับ ใส่ มันจะมีบอกเราตรงนี้นะครับว่า เอ่อ หันหัวแบตด้านไหน หัว เอาตัวไหนบวกลงไหนลบลง นะครับ ดีมาก ตัวนี้ดีมากเลยฮะ เจ๋งจริง อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่ครับผม นี่ แล้วหน้าเลนพอเปิดปุ๊บหน้าเย็นหน้าเลนจะยืดออกมา อ่า มันสามารถซูมเข้าซูมออก ตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้ซูมเยอะนะ คือหน้าเลนไม่ได้ออกไปไกลนะ ออกมานิดเดียวเองครับ แค่นี้เองมั้ง ระยะมันอะแค่นี้ประมาณนี้แหละครับ หรืออาจจะสุดแค่ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะ จะกดซูมให้ดูนะว่าหน้าเลนยื่นไปประมาณไหน เนี่ย เนี่ยได้สุดละแค่นี้ เห็นไหม ไม่กระบอกเลยไม่ใช่ยื่นมาอย่างนี้เลยนะ ไม่ใช่นะ โอ้สบายเลยระยะห้าร้อยมิลเนี่ยนะครับ นี่นะครับผม เราให้ดูภาพนะ โอ้สวยมากอะจะรู้ผ่าน ผ่านจออาจจะมองไม่ชัดนะ เห็นไหม คือความละเอียดของจอภาพนี่ถือว่าสวยเลยนะครับ ดูชัดเลยล่ะนะครับ ดูแล้วชัดเลยนะครับ เนี่ย สวยงามมากนะครับ แล้วก็โหมดมันเนี่ย ให้ดูนะ เนี่ยเวลาเราปรับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า มันจะขึ้นออโต้ให้เรานะครับ เป็นมาโคร อ่า เราก็จะปรับ แต่ผมเอานี้ออกได้ไหมออกไม่ได้ มองไม่เห็นนะ ปรับให้ดูฮะคือไอตัวสติ๊กเกอร์เนี่ยมันหายไปก็จริงแต่ว่าเราดูที่หน้าจอนี้ได้เวลาเราเล่น นะครับมันก็จะบอกเราอันนี้วิดีโออย่างเงี้ยอันนี้ P ก็คือโปรแกรม ตั้งโดยโปรแกรมปรับรูรับแสงอันนี้โหมด M เห็นไหม นะครับขึ้นให้เราดูได้หมดนะมองไม่เห็นนะตรงไหนดี อันนี้ถ่ายวิว เนี่ยถ่ายวิวทิวทัศน์กลางคืนถ่ายทิวทัศน์กลางวันระยะไกลอย่างเงี้ยมันจะมีบอกเราอ่าถ่ายพาโนรามาได้ด้วยนะ อันนี้ถ่ายในใต้ภายใต้แสงเทียนเนี่ยตอนคืนอ่ะมีแสงเทียนอันนี้สปอร์ตภาพเคลื่อนไหวก็คือถ่ายกีฬาได้เลยอ่ะมันซูมได้ถึงห้าร้อยมิลอ่ะห้าร้อยยี่สิบห้ามิลลองคิดดูแล้วกันครับถ่ายสปอร์ตได้สบายอันนี้ถ่ายภาพบุคคล อันนี้โหมด สปอร์ตโหมด smart ตัวทีโหมด smart นี่ง่ายเลยถ้ามือใหม่ ถ้า smart พูดถึงก็ก็คืองานเอ่อก็คือ auto นั่นแหละ พอเราถ่ายอะไรเงี้ยมันก็จะ ขึ้นให้เราเองอย่างเงี้ยอยู่ใกล้เห็นป่ะมันขึ้นเป็น macro ถ้าเราไปถ่ายวิว มันจะขึ้นเป็นวิวเป็น landscape ให้เราเลยมันปรับให้เรา auto เลยอ่ะให้ให้เราก็จะตั้งค่าแสงค่าอะไรให้ ดีมากตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวนี้ อ่าเดี๋ยวอันนี้อันนี้ผมจะดูให้ดูภาพ macro ที่ผมถ่ายเห็นไหม macro นี่สามารถถ่ายใกล้ได้ขนาดนี้เลยเห็นไหมครับ คือหน้าเลนส์นี่แทบชิดเลย <laughs> หน้าเลนส์นี่คือชิดกว่านี้ก็จะบังเงาแล้วล่ะ นะมันถ่าย macro ก็ได้ด้วยเห็นไหม โอ้โหความง่ายของมันนะครับผมเนี่ย สบายเลยนะครับเวลาเราถ่ายมาโคง macro เนี่ย แล้วก็ อ่าเราสามารถถ่ายเป็นอ่าเดี๋ยวจะให้ดูเป็นถ่ายเป็น ภาพวายแล้วกัน วายระยะ ยี่สิบห้ามิลอ่ะเนี่ย เห็นไหมครับมันมันเหมือนเราพกตัวนี้ไปแทน GoPro ได้เลยอ่ะ ถ้าเราไม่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 ใช่สายลุยนะ ไม่ใช่แบบโหไปใส่บนรถจักรยานแล้วปั่นกันอย่างเงี้ย ไม่ต้องใช้ GoPro เลยครับตัวนี้วายตัวเดียวจบเลยเห็นไหมฮะเป็นวายได้ระดับนี้ไม่ต้อง ก็สวยเลยวายสวยเลยครับเห็นไหมมันถ่ายได้กว้างเลย นะครับ สบายๆเลยเวลาถ่ายวายถ่ายอะไรเห็นไหมฮะ ง่ายเลย มันสามารถเป็นทั้งวายอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะถ่ายพวก ซูมให้ดูแล้วกันซูมระยะ ของนกแล้วกันเนาะที่อยู่บนหลังคาบ้านเราเลย อยู่ไกลๆอ่ะเนี่ยดูภาพซูมต่างๆที่ผมซูมให้ดูแล้วกัน แล้วเวลาเราถ่าย พวกระยะซูมเนี่ยคืออย่าลืมนะกล้องนี้มันทำน้ำหนักมาให้เราคือเบา ข้อดีของมันคืออันนี้ที่ผมถ่ายนี่นะผมไม่ได้ใช้ขาตั้งนะ คือไม่จำเป็นต้องใช้ขาตั้งเลยครับเลนเอ่อกล้องตัวเนี้ยโอ้โหมันดีมาก นะครับไม่เหมือนเราจะต้องไปถ่ายระยะซูมส่วนใหญ่ ภาพจะสั่นไหวใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยไม่สั่นไหวเลยพอตอนก่อนจะถ่ายมือเราจับอะยังไงมันก็นิ่งไม่ไม่นิ่งหรอกครับมันสั่น แต่พอเรากดชัตเตอร์ลงที่จะล็อกโฟกัสนะ มันมีอย่างที่บอกมันมีระบบของป้องกันภาพสั่นไหวไงครับ พอเราล็อกโฟกัส ปุ๊บเนี่ย ภาพจะนิ่งหมดเลยครับตัวนกตัวอะไรก็ได้นิ่งหมดเลย นะครับนิ่งเลยแล้วก็ กดถ่ายได้เลยนะเห็นไหมฮะที่ผมถ่ายมาเนี่ย ถ่ายถ่ายได้การซูมนี่ห้าร้อยมิลนี่ได้ทั้ง ระยะ ของการถ่ายภาพทั่วไปของโหมดถ่ายภาพทั่วไปได้นะก็คือโหมด auto นั่นแหละ นะครับแล้วก็หรือจะถ่ายเป็นโหมดของ สปอร์ตก็ได้ นะครับ มันดีตรงนี้ครับผมถ่ายทั้ง ใกล้ๆก็คือวายไปเลยหรือถ่ายวายหรือจะถ่าย macro แบบเจาะ โอ้โห ผมว่าตัวนี้ตัวเดียวจบ เนี่ยผมชอบมากเลยตัวนี้นะครับผมผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าน่ามีไว้เลยครับเพราะว่า เขาเรียกว่าตัวเดียวเที่ยวทั่วไทยนี่ของแท้เลยครับผมตัวเนี้ยของแท้นะครับไม่ต้องมานั่งเสียเวลาพกเลนส์หลายตัว ผมว่าถ้าคนเล่นกล้องมามากๆเนี่ยจะเบื่อเบื่อมากในการพกเลนส์หลายตัวผมนี่ไม่พกเลยทุกวันเนี้ยสมัยก่อนไอ้สมัยก่อนหน้านี้ผมไม่ถือไปอยู่แล้วผมมีเลนส์เยอะนะแต่ว่าอาจจะเป็นเลนส์ผสมกันทั้งทั้งเลนส์แบบมือหมุนทั้งเลนส์ ปกติทั่วไปกล้องที่ผมถ่ายอยู่ทุกวันนี้หรือโซนี่ที่ผมมีจริงๆผมมีกล้องหลายตัวมากนะเดี๋ยววันหลังจะลองถ่ายเราลงทำคลิปรีวิวให้ดูนะ ที่มันเปลี่ยนเลนส์ได้อะ แต่ว่าผมไม่เคยพกไปเลยนะ ไม่พกไปเลยครับ เหนื่อย หนัก ระวังยาก ไหนจะเลนส์ด้วยเลนส์ตัวเดียวเที่ยวทั่วไทยก็ ไม่ครอบคลุมเท่าไหร่หรอกนะครับผมถ้าเราไปซื้อพวกเลนส์ อ่าเท่าไหร่อ่ะที่แปดใช่ไหมสองร้อยหรืออะไรมันก็ไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่หรอกครับ นะครับผม แต่ถ้าและกระบอกเลนส์ก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยหนักนะครับผมผมพักหลังๆมาเนี่ยผมจะถือ GoPro ไปตัวเดียวเลย ใช่ไหมฮะจบแต่ว่ามันไม่มันมีปัญหา GoPro มันก็มีปัญหาก็คือว่า โอเคละการสั่นมันดีมากใช่ไหมสอง มันวายอย่างเดียว มันวายเท่านั้นเลย <laughs> พอเราจะต้องการถ่ายอะไรที่มันใกล้ๆอ่ะ ถ่ายคน ถ่ายภาพหมู่เป็นคลิปวิดีโอนี่แหละหรืออะไรนี่แหละ มันกลายเป็นวายมากๆเกินไปเราเจาะไม่ได้อะบางทีบางทีเราต้องการถ่ายเป็นภาพนิ่งใช่ไหมถ่ายภาพนิ่งแบบว่าเป็นหมู่คันหมู่สามคนอะไรพวกนี้นะมันก็ทำไม่ได้ มันยังไงมันก็โดนบังคับด้วยวายอะนะครับผมเสียเวลาจะต้องมานั่ง crop ภาพ ซึ่งก็ไม่ไม่ไม่ชัดอีกอะเพราะว่ากล้อง GoPro มันเหมาะการถ่ายคลิปวิดีโอซึ่งส่วนใหญ่ถ่ายภาพนิ่งไม่สวยเลย นะครับผม ดังนั้น ตัวนี้มันก็เลยจะทำให้เราครอบคลุม ระยะตั้งแต่ ยี่สิบห้า มิลจนถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า มิลนะ โอ้โห ทางยาวโฟกัสนี่ แล้วสเปคมันนะครับ เทียบเท่ากล้อง full frame ด้วยนะ ทางยาวโฟกัส ยี่สิบห้า ถึง ห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบห้า มิลเนี่ยเทียบเท่า อ่า กล้อง full frame เลยนะครับผม อ่า แล้วก็ ความละเอียดก็พอแล้วครับสำหรับเราอะมือใหม่นะหรือเริ่มต้นที่จะไปถ่ายท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยผมว่าพอๆเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอ วิดีโอจากกล้องตัวนี้แล้วกันที่ผมลองถ่ายดู แล้วก็ดูที่ว่าภาพสั่นไหวอ่ะมันเป็นอ่ามันมีระบบป้องกันทราบภาพสั่นไหวเป็นยังไง แล้วก็ไฟล์ภาพเป็นยังไงอ่ะ ดูตามนี้นะครับ อ่ะขอ test วิดีโอนะครับ นี่เป็นการบันทึกจากตัวกล้อง นะครับ ก็ เสียงก็จากตัวกล้องเพราะว่าเอ่อกล้องรุ่นนี้ไม่มีช่องเสียบไมโครโฟนนอกนะ แล้ว ขอเดินดูว่าการสั่นมันใช้ได้ไหมนะครับผม นี้ผมเดินนะ เดินปกตินะครับผม ลองดูว่าการสั่นของกล้องตัวนี้ แค่ไหนดีแค่ไหนนะ นะครับพอเราถ่ายมันก็จะเป็นมุมวายเนาะ นะครับ การสั่นก็ ประมาณนี้ก็ไม่มีตรงไหนถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายให้ดูตรงแผงโซลาร์เซลล์แล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้เอาไปข้างนอกเนาะตอนนี้แดดเปรี้ยงเลยนะฮะแดดแรงมาก นี่ครับผม จะเดินถ่ายให้ดูนะ เดินปกตินะครับผม นี่เพิ่งล้างแผงไปเมื่อวานนี้เอง ก็ใช้ปืนฉีดน้ำไร้สายนะครับ มาฉีดล้างแผงไปเมื่อวานเนี่ย ก็ใช้ได้ดีนะครับว่าไม่ต้องลากสายยางดี นี่ครับผม เลนส์ก็จะเป็นเลนส์วายเลยนะครับ ต้องเอาไว้ใช้แทน GoPro ละต่อไปไม่พก GoPro แล้วครับพกเจ้าตัวนี้แหละจบ นะครับผมพกมูลวายได้แล้ว นะแล้วก็ซูมได้ด้วยแล้วก็ถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ได้ภาพวิดีโอก็ได้โอ้สบายถ่ายหมู่ถ่ายอะไรเนี้ยแล้วเบา นะเพราะว่า อย่างเราเล่นกล้องมานานเราก็จะเบื่อในการพกหลายเลนส์เนาะเหมือนเหมือนกับคนอื่นเขานั่นแหละครับอ่าแฟลชเฟิร์ดนี่ใช้ได้ปกติแล้วมันดีตัวอย่างเราไปถ่ายพวก งาน เราไปถ่ายกันเองอะ เปิดหน้าถ่ายกลางคืนถ่ายอะไรสบายครับมันมีแฟลชไปเลยโดยที่เราไม่ต้องพกอะไรยุ่งยากละนะครับผมผมว่าตัวนี้ เหลือๆเลยนะครับผม ก็ ตัวนี้จริงๆอ่ะมันมี sync ด้วยอ่าแชร์ภาพด้วย Wi-Fi ได้นะเนี่ยฮะมันมีโหมดแชร์ตรงนี้ นะครับแชร์ได้ด้วยนะ นะครับตัวนี้แต่ว่าอาจจะต้องไปโหลดแอปเขาไม่รู้มันจะมีอยู่ไหมตอนนี้นะ จริงๆก็ไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าเราก็ ใช้ memory เอาออกไปใส่ตัว นั้นอะแดปเตอร์เราอยู่แล้วใช่ไหมครับ ง่ายๆเนี่ย mem พวกนี้หาง่ายด้วย นะครับไม่ต้องใช้สเปคขวดด้วยใช้สเปคธรรมดาธรรมดานี่แหละสบายๆเลยเนี่ยถ่านก็อย่างนี้เลยง่ายสบายๆครับ นะครับ โอเค ก็เลยจะแนะนำว่าเป็นกล้องที่ดีตัวหนึ่งเลยสำหรับ นักเริ่มต้น หรือคนที่เบื่อในการที่จะพกพาอะไรไปเยอะแยะ นะครับ อยากเดินเบาๆ นี่เบามาก สบายๆ คล้องไปตัวเดียวเดินเบาๆ แล้วก็ถ่ายได้ทุกอย่าง ภาพนิ่ง วิดีโอ มุม macro wide หรือจะเป็นซุปเปอร์ซูมเลย tele สุดๆไปเลยนะครับผม ตัวนี้เจ๋งจริง นะครับ โอเค หวังว่าพอจะเป็นไอเดียได้นะครับสำหรับท่านไหนที่เดี๋ยวสงกงสงกรานต์นี่มีการอยากท่องอยากเที่ยว นะครับ หรือจะถ่ายทำคลิปอะไรต่างๆเนี่ยผมว่า ตัวนี้เอาอยู่เลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ยังไงค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ